เทคนิคเทรดมือใหม่กำไร 12,000 บาท ด้วยเทคนิค AO ทำกำไรง่ายๆ
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาใช้2 indicator นะครับเป็นตัว AO นะครับบวกกับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่จะเอามาวิเคราะห์กราฟเทรดกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่ม indicator กันเลยจ้าอันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างมาปรับตรงนี้นะครับเป็นตัว indicator กดขึ้นมาได้เลยให้มาที่ตัว Popular นะครับหรือยอดนิยมนั่นเองนะครับเลื่อนเข้ามาจะเจอคำว่า AO ตรงนี้นะครับเราก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับช่องแรกนะครับเราก็จะใส่ค่า2นะครับสำหรับช่องด้านล่างสุดนะครับตัวฟ้าตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็น200นะครับ slow ใช้2 fast ใช้200นะครับเสร็จแล้วเรากดใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รูปตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นเครื่องมือจะมีแท่งสีเขียวแท่งสีแดงนะครับเป็นตัวบอก volume ของกราฟนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเป็นตัว moving average ตัวนี้นะครับก็กดเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะก็จะเจอคำว่า moving average นะครับหรือเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองเราก็กดขึ้นมาได้เลยครับสำหรับค่าที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย100นะครับเพื่อเอาไว้วิเคราะห์ในการดูเทรนนั่นเองจะใช้เป็นประเภท EMA นะครับแล้วก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยเลือกความหนาตามความชอบได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กดใช้งานนะครับจะได้เส้นสีขาวเข้ามาในกราฟนะครับเป็นเส้นแบ่งเทรนให้เราแล้วก็จะดูควบคู่กับตัว AO กันโอเคเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้า buy เข้า sell กันเลยจ้าสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับเราจะเทรดแท่งเทียนที่ยืนเหนือเส้นสีขาวนะครับแท่งเส้นสีขาวตรงนี้เห็นไหมจะเป็นเส้นสีขาวนะครับแท่งเทียนตรงนี้นะครับมีการวิ่งขึ้นมาปิดอยู่เหนือเส้นสีขาวเห็นไหมนะครับเป็นอย่างนี้ตรงนี้นะแท่งนี้นะครับ แล้วสังเกตนะครับของตัว AO เนี่ยนะครับจะเป็นภูเขานะที่มันอยู่ชี้ลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีภูเขาด้านบนกับด้านล่างนะครับภูเขาด้านล่างเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับต้องเป็นสีแดงนะครับก็จะมีแนวโน้มนะครับที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ก็จะเปิด order buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป หลักการง่ายๆเลยนะครับ แท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้นสีขาวนะครับ ตัว AO นะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์เนาะเป็นแท่งสีแดงแบบนี้นะครับ พอมันครบเงื่อนไขเนี่ยเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ กราฟก็ขึ้นมาปิดเขียว โอเค เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ sell ซื้อลงกันบ้างนะครับสำหรับเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ สังเกตแท่งเทียนแท่งนี้เห็นไหมครับว่ามันปิดอยู่ต่ำกว่าใต้เส้นสีขาวนะครับ เห็นไหมเส้นสีขาวเป็นเส้นแบ่งเทรนนะครับ ถ้ามันอยู่ใต้เส้นสีขาวมีแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งลงอ่ะอันนี้ก็เข้าเงื่อนไขที่แท่งนี้นะครับ ลงมาปิดต่ำกว่าเส้นขาว สังเกตตัว AO นะครับจะยืนเหนือเส้นศูนย์เนี่ยเห็นไหมมันจะมีค่าตัวเลขบอกเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางเส้นศูนย์เนาะ อันนี้เป็นเส้นศูนย์เป็นแท่งเขียวตั้งขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมมันจะตรงกันข้ามนะฮะมันจะตรงกันข้ามกับกราฟเนาะอันนี้ก็จะเป็นแท่งเขียว อันนี้จะเป็นแท่งแดงนะครับ พอครบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไป อันนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิค AO นะครับบวกกับเส้น EMA 100 ในการเข้าเทรดกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเคสำหรับออเดอร์แรกก็เป็นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เป็นแท่งที่ยืนเหนือเส้นสีขาวนะครับ เป็นเส้นสีขาวเนาะ ก็ถ้ามันยืนอยู่เหนือเส้น EMA 100 ตรงนี้ ก็มองทิศทางที่กราฟจะวิ่งขึ้นนั่นเอง สังเกตตัว AO นะครับ เป็นแท่งสีแดงแท่งแรกตรงนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นนั่นเอง เห็นไหมเนี่ยเป็นแท่งสีแดงที่อยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ พอปิดแท่งตรงนี้นะครับ เราจะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ buy นะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับก็เข้าเทรดตามเทคนิคกันนะครับโอเคนะครับก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมานะครับเวลามันปิดจบแท่งเนี่ยเราจะเป็นการคาดการณ์นะครับว่าแท่ง ในอนาคตข้างหน้า 1 นาทีเนี่ยนะครับว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเราก็เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันมาโอเคนะตอนนี้เปิด buy อยู่จะมีเส้นปะสีเขียวเกิดขึ้นนะครับที่อยู่โซนด้านบนเนาะตอนนี้กราฟเนี่ยเทลงมานะครับอยู่ต่ำกว่าที่เราคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งขึ้น ถ้ามันลงมาอย่างนี้นะครับการเทรดเทคนิคของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการเดินเงินแบบ 3 ไม้นะครับผมก็จะมีไม้ทบนะครับไม้ที่ 2 ในการที่จะย้ำนะครับทิศทางที่ยังวิ่งขึ้นได้อยู่นะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ขึ้นในไม้แรกนะครับเราก็ต้องทบไม้ที่ 2 ขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยการเทรดเราจะมีการเทรดแค่ 3 ไม้นะครับทบแค่ 3 ไม้เนาะตอนนี้ก็เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะครับเราก็เตรียมเปิดออเดอร์นะครับย้ำซื้อขึ้นอีกครั้งหนึ่ง 3 2 1 นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไม้ที่ 2 ลุ้นนะครับให้กราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปกันนะครับเราก็เข้าเทรดตามเทคนิคนะฮะลุ้นนะให้กราฟมันขึ้นไปเขียวใหญ่ๆยาวๆกันเลยจ้า ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสวยนะสำหรับไม้ 2 ของเรานะ 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด JTP ครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นออเดอร์ที่2เนาะ แท่งเทียนเนี่ยนะครับ มีการวิ่งข้ามนะครับ เส้นสีขาวตรงนี้เป็นเส้น EMA 100 นะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นนั่นเองตัว AO นะครับ เป็นแท่งสีแดงนะครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์เนาะ ก็จะทำการนะครับ เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นในแท่งเทียนแท่งถัดไปกันนั่นเอง โอเคนะครับ เราก็จะมาลุยเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันเลย ตอนนี้รอแท่งเทียนนะครับ ปิดจบก่อนนะครับ และเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นตอนนี้นะครับ ก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนแท่งเทียนแท่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้าก็ confirm แล้วนะครับ มีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะนะครับ เราก็มารอลุ้นกัน ตอนนี้นะครับ เหลือ 10 วินาทีสุดท้าย ตอนนี้กราฟนี่ก็ยังเทลงมาอยู่ อย่าลืมนะ ถ้าแพ้เราจะทำการทบไม้ที่ 2 ซื้อขึ้นมา โอเค ทำการเปิดออเดอร์ไม้ที่ 2 ทบขึ้นมากันแบบนี้นะครับ เพราะว่าการเทรดถ้าเราเทรดแล้วมันยังไม่ขึ้นนะครับ เราก็ต้องเน้นย้ำนะครับ ซื้อขึ้นเป็นการทบไม้นะครับ ไม้ที่2เนาะ คาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นกันนั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันไม้ที่2เนาะ ก็ลุ้นนะครับ ให้กราฟเนี่ยมันขึ้นไปปิดเหนือเส้นสีเขียวด้านบนนะครับ เราถึงจะได้กำไรกันนั่นเองนะครับ มารอลุ้นกัน 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะ ก็ปิดชนะกันไปอีกออเดอร์สวยงามกันเลย เทคนิค AO นะครับ เทรดทำกำไร เราเทรด buy กันมา 2 ออเดอร์นะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขออเดอร์ซื้อลงกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกราฟนะครับที่เทลงมาเนาะ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ เพราะว่าแท่งนี้นะครับก็เป็นแท่งสีแดงนะครับที่อยู่ใต้เส้นนะครับ เป็นเส้น EMA 100 นะครับ มีแนวโน้มทิศทางที่กราฟจะวิ่งลงนั่นเอง
แล้วก็ตัว AO นะครับขึ้นยืนเหนือเส้นศูนย์ตรงนี้เห็นไหมเป็นเส้นกึ่งกลางเส้นศูนย์อันนี้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นมายืนเหนือนะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งลงในแท่งถัดไปนะครับเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับโอเคก็ let's go นะครับไปลุยกันเลยสำหรับออเดอร์ซื้อลงด้วยสูตร AO นะครับเราต้องรอให้มันปิดจบแท่งเทียนตรงนี้นะครับเราถึงจะเป็นการซื้อในแท่งเทียนถัดไปกันนั่นเองนะครับถ้ามันยังเข้าเงื่อนไขกันอยู่แบบนี้นะครับโอเคนะครับก็เข้าเงื่อนไขเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงไม้แรกกันลงมานะครับ โอเค ตอนนี้เหลือ 10 วินาทีสุดท้ายนะครับ กราฟก็ปิ่มจากจุดที่เราซื้อมากเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้ 2 กันไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้กราฟดีดขึ้นมานะ 3 2 1 นะครับ เปิดออเดอร์ทบไม้คาดการว่าจะลงกันมาอยู่นะครับสำหรับไม้ที่ 2ตอนนี้นะครับลุ้นนะครับให้มันลงมาปิดเป็นแท่งสีแดง เราถึงจะได้กำไรนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเป็นแท่งสีเขียวเราจะขาดทุนกันนั่นเอง ตรงนี้นะครับกราฟดื้อจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้ที่3นะครับในการซื้อลงนะครับ ตอนนี้ 3 2 1 นะครับ เปิดไม้ที่ 3 เป็นไม้สุดท้ายลงมาตรงนี้นะครับ จากไม้นี้นะครับ เราก็จะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รอดูผลลัพธ์กันได้เลย เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาสรุปผลกันเนาะก็เทรดกันมา 3 ออเดอร์ด้วยเทคนิคเทรด AO นะครับ บวกกับ EMA 100 เนาะตอนนี้นะครับเทรดกันมาทำกำไรไปได้อยู่ที่ 12,303 บาทนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ตั้งเป้าเทรดนะครับวันละหมื่นนะฮะก็ถึงเป้านะครับ เราก็หยุดพักกันนะฮะวันนี้ก็ได้มาใช้เทคนิคตัวนี้นะครับในการเทรดทำกำไรสำหรับใครนะครับที่สนใจเรียนรู้นะครับ ก็กดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ กลุ่มเราก็มีไลฟ์สดนะครับ พาเทรดทำกำไรกันทุกวันอยู่แล้วนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีประสบการณ์และความรู้นะครับในการวิเคราะห์แล้วก็อ่านตลาดให้ออกเนาะว่าเราจะหยิบเทคนิคไหนนะครับมาใช้ในแต่ละสภาวะตลาดยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ